พลตำรวจโทมนตรีบุญยโยธิน รองอธิบดีกรมคุมประพฤติ ชี้แจงขั้นตอนและวิธีการรับตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากกรมราชทัณฑ์เพื่อเข้าสู่กระบวนการพักโทษ ภายใต้การกำกับดูแลของกรมคุมประพฤติ โดยหลังจากที่นายทักษิณได้รับการพักโทษเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด คืออายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไปและเจ็บป่วย ซึ่งหากนับตามวันเวลาที่อดีตนายกรัฐมนตรีเข้าสู่กระบวนการรับโทษมาแล้วก่อนหน้านี้ คิดเป็น1 ใน 3 หรือ 6 เดือน จะทำให้ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ นายทักษิณก็จะเข้าสู่กระบวนการพักโทษทันที แต่ต้องรอดูใบแจ้งการพักโทษก่อนว่า มีรายละเอียดอย่างไร และผู้ได้รับการพักโทษไม่ว่าจะเป็นการพักโทษแบบกรณีพิเศษ หรือแบบกรณีที่มีเหตุพิเศษทุกราย มีเวลา 3 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับการพักโทษในการเข้าพบและรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติ ในกรณีของนายทักษิณหรือบุคคลใดก็ตาม ซึ่งเป็นผู้มีอายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไป และมีอาการเจ็บป่วยนั้น ตามมาตรฐานการปฏิบัติทางการคุมประพฤติ จะเป็นฝ่ายเดินทางเข้าพบด้วยตัวเองภายใน 3 วัน คือตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ณ สถานที่พักโทษของแต่ละราย หรือสถานที่ที่ได้นัดหมาย เพื่อชี้แจงถึงกระบวนการพักโทษ เงื่อนไขการคุมความประพฤติ การปฐมนิเทศ และการดำเนินการเบื้องต้น ก่อนจะเข้าพบกับเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติ ต้องได้รับการประสานยินยอมจากเจ้าตัวและญาติก่อน เราต้องเผื่อเวลาในการรักษาของแพทย์ด้วย เพื่อให้เกิดความสะดวกที่สุด ทั้งนี้ในกรณีการพักโทษแบบปกติ ผู้ได้รับการพักโทษจะต้องไปรายงานตัวที่สำนักงานคุมประพฤติด้วยตนเองภายใน 3 วันเช่นเดียวกัน พันตำรวจโทมนตรีกล่าวอีกว่าสำหรับการเข้าพบผู้ได้รับการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษ โดยเฉพาะบุคคลนั้น เป็นผู้เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองระดับสูง หรือเป็นบุคคลสำคัญของประเทศ ทางอธิบดีกรมคุมประพฤติจะมอบหมายให้มีผู้บริหารระดับสูงเข้าพบพร้อมกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติด้วย และกระบวนการแจ้งเงื่อนไขการพักโทษต่างๆ จะเป็นไปตามระเบียบกระทรวงยุติธรรม ว่าโดยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข ที่เกี่ยวกับการคุมความประพฤติพ.ศ. 2560 พันตำรวจโทมนตรีกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าสำหรับการติดหรือไม่ติดกำไล EM นั้น จะเป็นดุลยพินิจของคณะกรรมการพักการลงโทษที่จะเป็นผู้พิจารณา ซึ่งในกรณีของนายทักษิณถือว่าเป็นผู้ได้รับการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษ เนื่องจากสูงอายุ มีอายุ 74 ปีและเจ็บป่วย ดังนั้น ตามหลักเกณฑ์ที่ผ่านคณะกรรมการมักจะไม่ให้ได้รับการติดกำไล EM เพราะต้องคำนึงถึงปัญหาสุขภาพ และอัตราความเสี่ยงน้อย ที่จะไปก่อเหตุกระทำความผิดซ้ำได้ ส่วนเงื่อนไขหลังพักโทษ พันตำรวจโทมนตรีบอกว่า หากมีเหตุจำเป็นที่ต้องออกนอกพื้นที่ ให้แจ้งพนักงานคุมประพฤติ ซึ่งการออกนอกพื้นที่เขตชั่วคราวสามารถทำได้ และการออกรายการทีวีต่างๆ สามารถกระทำได้ โดยไม่ต้องแจ้งแก่เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ เพียงแต่เจ้าตัวต้องดูเนื้อหาว่าที่พูดไปนั้นจะกระทบอะไรหรือไม่ หรือสร้างความเสียหายหรือไม่
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน